สีสันโซเชียลนะครับ เดี๋ยวพาไปดูควันหลงวันวาเลนไทน์ฮะหนุ่มน้อยคนหนึ่งเขาอยากจะเอาดอกไม้ไปให้สาว
ค่ะ อืม
ทีนี้เนี่ยตอนที่เอามาให้คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเพื่อนฝากมาให้
อ้าวเหรอ
เออ เหมือนแบบเพื่อนฝากมาให้ แต่เขาวิ่งไปแล้วนะ
เขินเพื่อนฝากมาให้แต่เราเขินเฉย
เออ เออยังไงอะตกลงเพื่อนหรือใครที่ฝากมาให้เอาลองชมครับ
อ๋อ เอ็นดู
แล้วก็มีคนแซวนะ บอกว่าไอ้จังหวะที่เหมือนแบบยื่นดอกไม้ให้นะ
อืม
แล้วก็มีการเท้าเอวนะ เหมือนมายืนตำหนิพนักงาน <laughs> เหมือนตำหนิพนักงานอะทำอะไรผิดไม่รู้ล่ะ เอาไปทำใหม่นะ เอาไปทำใหม่ เข้าใจใช่ไหม พอรับเสร็จปุ๊บ ไปเลย วิ่งเลย
แล้ววิ่งอย่างไวเลยอ่ะ นี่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 โอ
โอ้ นี่ดูดิดูดิ้ โอ้คนแซวกันใหญ่เอ็นด
เอ็นูดูน่ารัก
เขินบัวที่บอกเพื่อนเอามาให้อ่ะ เพื่อนเท่ากับเธอใช่ไหม
เออ
เธอนั่นแหละเป็นคนอยากให้ แล้วเนี่ยทิ้งสาวเอาไว้อะเพื่อนทั้งห้องรอกันใหญ่เลยแซวกันใหญ่เลย
ใช่ขำ ขำเพื่อนคนอื่นๆอ่ะ
อืม
แซว
ดูดิดูดิ
กันทั้งห้อง
ดูดิเดี๋ยวปรบมือปรบมือเห็นไหม
อ่ะ
เออดู คนดูไป สิบสามจุดหก ล้านวิวนะ
โห ความธรรมชาติของเด็ก
เนาะดูสิดูสิ
อืม
วิ่งเร็วมาก
เนอะวาเลนไทน์ตามโรงเรียนก็จะมีอะไรแบบขำๆน่ารักอบอุ่นใจ
ใช่ ใช่ จริง
เนื่องในวันแห่งความรักแบบนี้เนอะทำให้เรานึกย้อนวัยอะเนอะว่าสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งเราก็จำไม่ค่อยได้แล้ว
เพราะมันนานมาก และใกล้อัลไซเมอร์แล้วด้วย <laughs> นานก็เรื่องหนึ่งนะ
เวลาเห็นข่าวอย่างนี้ทีนึงก็เออโอเคหรือฟื้นมาหน่อยเอ่อ
<laughs> เออ เออใช่ ใช อะ
ครับ
เรื่องนี้ก็เรื่องที่โรงเรียน วันวาเลนไทน์เหมือนกัน แต่อันเนี้ยมิวเห็นหลายโรงเรียนนะคะ ที่เขาโพสต์คลิปแบบนี้ค่ะบางโรงเรียนเนี่ยก็จะมีคุณครูที่เป็นชาวต่างชาติมาสอนภาษาอังกฤษ
ครับ อืม อือหือ ครับ
แล้วน้องๆก็จะรักคุณครูเนอะ แล้วก็รู้สึกว่า
ใช่
เอ๊ะ คุณครูเนี่ยมาจากต่างชาติแบบมาไกลมาจากแต่ละประเทศที่แบบไกลบ้านเราเหลือเกิน
เออ ครับ
มาอยู่เพียงลำพังในประเทศไทยอยากจะบอกรักคุณครู
เออ อ๋อเหรอ
เนื่องในวันวาเลนไทน์ให้กำลังใจคุณครูขอบคุณคุณครูด้วย
เออ อ๋ออ๋อ
ไปดูกันหน่อยเขาบอกรักคุณครูกันยังไงบ้างค่ะ
ครับ
กุมภาพันธ์นี้วันวาเลนไทน์ดอกกุหลาบช่อนี้ไม่รู้จะเอาให้ใคร
อุ๊ย อันนี้ อันนี้คือแปะอย่างนี้เลยเหรอคะ
มิว
อู้ แล้วคือมิวจะเห็นคลิปที่เป็นครูฝรั่งก็มีไง มีหลายโรงเรียน
คนไหนฝรั่งอ่ะ
แต่อันนี้น่าจะเป็นคนไทยเนาะ
คนไหนอ่ะ
ยังดีที่เว้น
ดูไม่รู้แล้วอะ
ยังดีที่เว้นรูจมูกให้คุณครูนะคะจะได้หายใจออก
ดู เว้นอะไรเมื่อกี้ยังยืนแกะอยู่เลย เนี่ยคุณครูผู้ชายสูงๆยืนแกะอยู่เลย
โธ่ลูก ให้คุณครูหายใจทางปากเหรอคะ
โอ้ดูสิดูสิอะไรอะ
น่ารักจริงๆสิบสามล้านวิวเท่านั้นแหละ
โอ้ครูก็ยอมเนาะ โอ้เออเอ็นดู โอ้โหเหรอ
นี่ไง
แปะทั้งตัวแบบนี้เหรอ
แปะทั้งตัวแบบนี้
อือหือ
ก็ยังดีนะคะที่น้องๆอ้าวนี่คือช่วงปากคุณครู
ไม่มีไม่มีพูดไม่ได้พูดไม่ได้ห้ามพูด
อ๋ออ๋อ อ๋อแล้วนี่จมูกมีช่องว่างไหมอ๋อ
ไม่มีไม่มีนี่รูปปั้น <laughs>
แล้วน้องๆเอ็นดูไปหาสติกเกอร์มาเยอะแยะอะไรขนาดนี้เนาะ
เออ ทำไมครูยอมก่อน
ครูก็ภูมิใจแหละปลื้มใจแหละนักเรียนบอกรักอะเนาะ
เหรอ มันหายใจไม่ได้อะสิ
ปกติครูกับนักเรียนก็แบบไม้เบื่อไม้เมากันไงนึกออกปะก็ต้องมีดุกันบ้างมีอะไรกันบ้างแต่พอวันหนึ่งที่แบบนักเรียนมาบอกรักเราอะ
อ่ะจริงก็จริงก็จริง โอ
เป็นมิว้ก็ยอมนะแปะจมูกเลยลูกแปะเลย
เอาคุณพูดเองนะ เห็นทีมงานเรียกคุณว่าครูอยู่นะ
แปะจมูกครูเลยลูก
เอาเต็มตัวนะเดี๋ยวเสร็จรายการนะ
กลัวลูกศิษย์จะไม่รักไง
<laughs>
แปะให้หมดเลยลูกได้ยอมอย่างนี้
เอ ออ่ะไปสักหนึ่งอันนะนะฮะน้องหมา
อืม
น้องหมาก็ไม่รอดนะจ๊ะวันวาเลนไทน์ แต่ทีเนี้ยเหมือนแบบ เดี๋ยวช่วยกันดูคลิปนี้นะคุณผู้ชม ตกลงว่าน้องเต็มใจหรือเปล่า เพราะว่าจากอาการแล้วเหมือนแบบ ยังไงไม่รู้อะ
อื ม
พอท้ายสุดมีถอนหายใจด้วยนะเออเอาลองชมครับ เออ เริ่มจากเลก่อนเห็นไหมมีมองบนเห็นไหมมองบนแต่เอียงไปทางขวาคือไปหาเจ้านายแหละนะ แล้วเจ้านายก็แปะเหมือนส่งการบ้านอาจารย์อะ จริงจังมากน้องก็แบบเอ้ย
ถอนหายใจจริงๆ
เสร็จยัง เออพอไหม พอยังอะ
แล้วดูแววตาก่อนถอนหายใจอ่ะแบบ
ก็ดูเจ้านายสิดูเจ้าของสิตั้งใจอะเลือกอยู่นั่นอะ
อย่างเงี้ย
เหมือนจะไม่จบอะคืนนี้
แต่น้องน่ารักไม่บ่นอ่ะ
บ่นยังไงอะเดี๋ยวอดกินข้าวเย็น
บ่น
เออต้องยอมอะครับเออ
เห็นบางคลิปนะในออนไลน์อ่ะน้องหมาก็โดนเหมือนคุณครูคลิปเมื่อกี้เลยนะมีแบบแปะเต็มตัวน้องหมาก็มีนะ
อืมอืม ใช่มีมีหลายตัวโดนแบบนี้
ใช่
เออแต่คนดูไป ห้าจุดสี่ ล้านวิวเลยนะ
อากาก็ได้จะถอนหายใจกี่รอบก็ต้องก็ต้องยอมอ่ะลูก
เอาที่บ้านคุณอะแปะบ้างสิ
น้องที่บ้านน้องตาน่ะก็ชอบทำหน้าแบบเนี้ย
หรอ
ทำหน้าแบบ
อันนี้คือแปะสติกเกอร์หรือแค่เห็นหน้าเรา
แค่เห็นหน้า
<laughs> เห็นหน้าเราก็เหรอ
เราก็จะเสียใจจังเลยไม่รักมัมมี่เหรอลูกไม่รักแม่เหรอ
โอ้ เออก็ก็มีเรียกทั้งวันเลยอ่ะ เรียกทั้งวันเลยอ่ะอยากจะทำธุระส่วนตัวบ้างก็ไม่ได้เลยอ่ะ
ตลอดเลยชอบบังคับจิตใจเขาไงเขาอารมณ์ไม่ได้แบบจังหวะที่อยากจะให้กอดเราก็จะดึงมากอดมาฟัดมาอะไรอย่างนี้ใช่ปะ
เออ ใช่ไหม ลูกตาลลอยแก้ว
ใช่
วันนั้นนะที่ไปเก็บมาน่าจะวิ่งให้ไว
จริงๆน้องอาจจะตั้งใจไปบ้านข้างๆ
เออ
แต่บังเอิญมาหยุดหน้าบ้านเรา
นี่ไง
แล้วเราเห็นพอดีเราเปิดประตูปุ๊บ ทำอะไรไม่ได้แล้ว
เนี่ยวิ่งไม่ทัน
วิ่งไม่ทันเลยต้องบ้านพี่มิวแล้วล่ะ
เอาเอาอยู่ไปอยู่ไป <laughs> ครับผม
อันนี้ก็เป็นเรื่องของน้องหมาจะพาไปวิ่งกะจะวิ่งเบาๆอ่ะ
จ้ะ
ชิวๆนุกๆพอเป็นพิธี
อืม อืม อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
อุ้ยผมไม่ผู้ใดจับมันเลย มันไปแล้วครับมันไปอีหลี หมาหลุด ปาด ไปแท้วะ คุณอา เดี๋ยว เดี๋ยวพอแล้วลูกเดี๋ยวเราวิ่งเป็นพิธีเฉยๆพอเดี๋ยวเราไม่ต้องวิ่งจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดักดักดักข้างในนะครับเราไม่ต้องวิ่งจริงจอดลูกจอดจอด เราไม่ต้องวิ่งจริงลูก ขอบขอบคุณครับ เราไม่ได้วิ่งจริง เราวิ่งหลอกเฉยๆเหนียวเราไม่ได้วิ่งจริง เฮ้ย เฮ้ยเราไม่ได้วิ่งจริงลูกเฮ้ยเหนื่อย
วิ่งพอเป็นพิธี เราไม่ได้วิ่งจริงลูกเราไม่ได้วิ่งจริง
เหรอ
เอาพอเป็นพิธี
แล้วจับหาง
เจ้าของเหนื่อยแล้วอะตามจน
สุดเอื้อมแล้วไงเอาหางก็ได้เอาหางไว้ก่อน
น้องหมาคือน้องข้าวเหนียวนะคะพันธุ์ไซบีเรียนนะคะคลิปนี้ก็ใช่ย่อย
ครับ
แปดจุดห้าล้านวิว
โอ้โห ฮะ เออ
นี่แล้วแกเล่นวิ่งจริงวิ่งจริงจัง คือไม่บรีฟกันก่อนเนาะ
ก็มาแข่งวิ่งไม่ใช่เหรอ
ก็ต้องกระซิบบอกน้องเราเอาพอเป็นพิธีวิ่งหนุกๆพอถ่ายคลิปลงทำคอนเทนต์
สายเลือดนักสู้
นะใช่ไหม
ไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้อะ
เอาแค่ทำคอนเทนต์ก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปให้สุด
อื
ดูสินอนมาเลยอ่ะ
ม เหนื่อย
เออเอาทีนี้อุ้มน้องกลับบ้านเหนื่อยกว่าวิ่งอีกนะ
เอ็นดูแต่น้องเขาแรงเยอะใช่ไหมคะสายพันธุ์นี้เขาว่าชอบออกกำลังกาย
ใช่ โอ้โหยิ่งเจออย่างนี้ยิ่งโกย
สนุกใหญ่
เออ
แต่เจ้าของไม่สนุกด้วยไงวิ่งตามอ่ะยังเหนื่อย
<laughs> เอาเวลาหมดแล้ว
ค่ะขอบคุณเสื้อผ้าจากแฟบเกิร์นะคะ
ครับผมพบกันวันพรุ่งนี้ฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ